ค่ะอาจารย์ก้าวสวัสดีค่ะวันนี้เราออกบูธด้วยกันนะคะอาจารย์ทั้งหมด5ท่านค่ะทีนี้พี่มดเนี่ยทำคิ้วที่อื่นมาพัง
ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆที่บอกว่าไม่เคยออกทีวีมาก่อนเลยวันนี้ได้ออกสมใจ <laughs> ได้ลง YouTube เลยนะคะของสถาบันนกแก้วเลยนะคะพี่มดคะทำคิ้วมากี่ครั้งคะถึงพังขนาดนี้
อ๋อตอนครั้งแรกนะคะครั้งแรกทำ ที่เป็นช่าง ธรรมดานะคะเขาลงสีให้
ช่างธรรมดานี่คือหมอกระเป๋าหรือว่าช่างเสริมสวย
ค่ะ ในหมู่บ้าน ช่างเสริมสวยแต่เขา ทำอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
ทำหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะใช่
เขาเรียนมานานหรือยังคะอาจารย์คะ
ไม่น่าจะนานค่ะเพราะว่า
พี่ไปหลวมตัวอีท่าไหน เล่าให้ฟังหน่อยไปหลวมตัวอีท่าไหน
ถ้าถามว่า คืออยากจะทำแบบเนี้ยมันก็เห็นว่า
คืออารมณ์นั้น
อ่าใช่
อยากจะทำคิ้วเพราะอะไรถึงทำให้อยากทำคิ้วหนึ่งที่เกียจเขียนคิ้ว
อยากจะทำคิ้ว
จริงไหม
ก็อยากจะลองดูเห็นเขาทำคนอื่นเขาทำมาสวยอย่างเงี้ยเราอยาก
เห็นเขาโฆษณาว่า
ทำให้สวย
3 มิติ6 มิติก็อยากทำแต่ไม่ได้ศึกษา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะไม่ได้ศึกษามาเลยเพราะถ้าอาจารย์ฟังดูนี่คือไม่ได้ศึกษาแน่นอนค่ะ
นะคะ
ทีนี้เนี่ยการทำคิ้วแบบนี้คือแต่มันดำมาเป็นใหญ่เลยใช่ไหมคะตอนแรก
ใช่ค่ะใช่ใช่
ดำเลย
ดำ
แล้วทีนี้หลังจากที่ทำมาแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยพี่ไปคุยกับทางร้านว่าไงบ้างคะ
ก็ใหญ่ ก็ให้เขาลบออกให้อีกหน่อยนึง
เขาบอกว่าลบ
ค่ะ เออเขาลบเขาก็เลยอัดสีตรง
สีสกรีน
สีสกรีนลงไปค่ะ
ไป เขาใช้คำพูดกับพูดว่าลบใช่ไหม
ลบค่ะ
ลบใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ เขาลบให้
อ๋อเขาลบให้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช้คำว่าลบให้แต่นี่จริงๆแล้วคือ
ค่ะ
อัดสีสกรีนลงไป ทีนี้พูดนะคะนี่แหละที่ให้มาพูดกันวันนี้หรือออกยูทูบวันนี้คืออยากให้คนรู้ว่าไอ้คำว่าลบกับล้าง กับกลบไม่เหมือนกันนะอย่างนี้เขาเรียกว่ากลบสีสกรีน
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้เรียกว่าลบไม่ได้เรียกว่าล้างมันเป็นการเอาสีนึงมาแปะอีกสีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันออกมาแล้วเป็นดำๆจ้ะอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะคะว่าใครโดนสีสกรีนมาฟังทางนี้นะคะเวลาที่ไม่กินแบบนี้แล้วเนี่ยอัดสีสกรีนไม่ได้อัดไปปุ๊บแล้วปุ๊บเนี่ยพอเราล้างสีสกรีนออกใช่ไหมคะมันจะเหลือสีดำๆขึ้นมาแทนคล้ายๆว่าเป็นสีสกรีนแล้วเป็นสีดำแล้วก็คือมันเกาออกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นึกออกไหมพอสีสกรีนหลุดออกไปเหลืออะไรคะ
ค่ะ
สีดำเข้ามาแท
สีดำเข้ามาแทนค่ะ
นใช่เห็นไหมมันจะคล้ายๆว่าจะกลบไปอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นสีสกรีนแล้วสีดำเข้ามาแทนอีกรอบหนึ่งกูจะล้างทีนี้ เข้าใจหรือยังวันแรกได้ยินกล่าวว่าก้าวบอกว่าเครียดมากใช่ไหม
เครียดมากค่ะ
เพราะว่าทำไมมันยังดำอยู่มันยังดำอยู่ใช่ไหมคะที่ไหนได้จริงๆอ่ะมันเป็นการเอาสีเนื้อออกก่อนมันเป็นชั้นกันอยู่
ค่ะใช่ ค่ะ
เอาสีเนื้อออกเสร็จปุ๊บสีดำขึ้นมาแทน
ค่ะ
ใช่ไหมคะทีนี้เอาสีดำออกจะกลายเป็นเงินเหลือเนื้อเราแล้วจะเริ่มเหลือเนื้อเราแล้วนึกออกปะเพราะว่าของเราเป็นเซรั่มที่ดึงสีขึ้นมา เป็นเซรั่ม นะคะไม่ต้องจับไม่ต้องตกใจคุณสาวแวะมาถึงที่นี่นะคะเจออาจารย์แล้วสบายใจค่ะเพราะว่าน้ำยาที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของอเมริกามีแค่อาจารย์นกแก้วอาจารย์เดียวที่ประเทศไทย รับรองไม่มีปัญหาถ้าเป็นแผลเป็นคือเป็นมาแล้วมันเป็นที่ไหนคือมันลึกมันกินเนื้อเราไปแล้ว มันก็เป็น
อ้าวสวัสดีครับ
แต่ถ้ามันไม่เป็นอะไรก็คือไม่เป็นสบายมากๆนะคะล้างอีกรอบอาจารย์ มือตาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะใครทำคิ้วพังระวังไว้นะคะเพราะว่างานแก้เป็นงานที่ยากมากๆนะคะถ้าอยากทำคิ้วสวยๆ คิดเยอะๆค่ะนะคะสนใจเยอะๆคิดเยอะๆหา before after จากคนจริงๆนะคะอย่าเชื่อในรูปแค่รูปเฉยๆนะคะให้เห็นคนจริงๆว่าเอ้ยถ้าออกมาแล้วลอกแล้วสัมผัสแล้วเป็นยังไงอย่างนี้เห็นไหม ป้าขอดู ให้ดูนะคะคิ้วสามมิติของแท้คำว่าสามมิติไม่ใช่ลายเส้นเอาของเลยค่ะไม่ใช่ลายเส้นไม่ใช่สไลด์หรืออะไรคำว่าสามมิติมาหาอาจารย์มาหาอาจารย์ค่ะ อันนี้สามมิติของแท้ค่ะโทษนะคะ ดูออกไหมคะว่าเขาไม่ได้ทำคิ้วไม่ได้เขียนคิ้วเลย อันนี้ไม่ได้เขียนคิ้วนะคะดูออกไหมคะ เหมือนเขียนคิ้วไหม เหมือนเขียนคิ้วแต่ไม่ได้เขียนนะ เห็นไหมอันนี้เนี่ยเขาเรียกสามมิติของแท้สามมิติคือสมจริงดูแล้วเหมือนเขียนคิ้วขอบคุณค่ะมากมากนะคะนะคะก็เลยขอบคุณคุณมากๆนะคะวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสามารถเยี่ยมถึงสอบนะคะค่ะโอเคค่ะถ้ายังไงนะคะสนใจนะคะที่จะแก้คิ้วกับอาจารย์นกแก้วนะคะกิ้งก้าเข้ามาคุยกันได้ค่ะที่เบอร์โทร 0942592992 หรือเข้าไปในเว็บไซต์ www.nokkaew88eyebrow.com ได้นะคะวันนี้อาจารย์นกแก้วกับพี่พศและทีมงานเราบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ